สวัสดีค่ะ พบกับฌาเมลล์ ชาแนลนะคะ วันนี้เราจะมา ยำผลไม้กินกันค่ะ ดูค่ะ ผลไม้มีหลายอย่างนะ มีส้มค่ะ บลูเบอร์รี่ค่ะ แครอทค่ะ สับปะรดค่ะ และมีกล้วยหอมค่ะ เราจะมายำกันเลยนะคะ ลงมือกันเลยค่ะ เทลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ยำเลยนะคะ ใส่พริกกับเกลือค่ะ โรยไปเลยค่ะ โรยไปเลยค่ะ พริกเกลือค่ะ น้ำผึ้งค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าสุกปรุงสุกแล้วนะคะ เทลงไปเลยค่ะ น้ำปลาค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ มีงาขาวโรยไปด้วยนะคะ โรยไปเลยค่ะ เราจะมาปอกกล้วยลงไปด้วยนะคะ กล้วยหอมค่ะ อาหารเพื่อสุขภาพนะคะ ลงไปเลยค่ะ ลงไปเลยค่ะ เอา ครึ่งหนึ่งก็พอนะคะ มีหนังปลากรอบด้วยค่ะ เดี๋ยวสักพักค่อยใส่นะคะ คนก่อนค่ะ อุ้ย น่าทานไหมคะ ยำผลไม้เราค่ะ นี่ค่ะ อุ้ย หนังปลากรอบลงไปเลยค่ะ หนังปลากรอบค่ะ ลงมาชิมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ ส้มกับกล้วยหอมค่ะ แซ่บมากเลยค่ะ อืม บลูเบอร์รี่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์น้องฌาเมลนะคะ มาค่ะ ยำผลไม้โหอร่อยมากเลยค่ะ อืม ใส่หนังปลากรอบด้วยอร่อยมากเลยค่ะ อืม มาค่ะ งาขาวค่ะ เพื่อเพื่อสุขภาพนะคะ กินผลไม้เยอะๆไม่อ้วนค่ะ อืม คำโตๆค่ะ อืม นมค่ะ อืม หนังปลากรอบ แต่ก็หอมอร่อยมากเลยค่ะ มาค่ะ อืม อย่าลืมทำตามนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ หนังปลากรอบ